น้องๆ เห็นตู้กาชาปองไหมที่มันจะมีอยู่ตู้ตู้หนึ่งอ่ะ มันจะขึ้นเป็นเงาอ่ะ คือแฟชั่นปริศนานะทุกคน ซึ่งด้วยความที่ว่าพี่พายเป็นคนอยากรู้อยากเห็นอยู่แล้ว เอ๊ะมันคือลายอะไรนะ แฟชั่นอะไรนะ พี่พายก็เลยลองกดตู้กาชาปองไปนะครับ ซึ่งก็ตามนั้นแหละออกแต่ของซ้ำๆ ออกเดิมๆ วนไปวนมา แต่พี่ก็ไม่ท้อไง ด้วยความที่อยากรู้อ่ะ ก็กดมันไปอีกครับ แต่ก็ยังไม่ออกจนแบบฮึดใจเอาอีกสักรอบ ทุกคนพี่ได้มาแล้ว และแฟชั่นปริศนาก็คือเป็นแฟชั่นร้องนำนะครับ อีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับ มันสวยมากแก น่ารักดูสิ อ่ะ เรามาดูกันชัดๆนะ นี่เป็นไงทุกคน หมุนให้ดูหนึ่งรอบ แล้วพี่ก็ใส่หูกระต่ายกระแสไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปด้วยนะ อุ้ยมันเข้ากันนะวิ่งวับวิ่งวับไปหมดเลยอะแล้วน้องๆ คนไหนที่อยากเล่นเกม eggyparty กับพี่พายสามารถกดดาวน์โหลดหน้าลิงก์โปรไฟล์ TikTok ของพี่พายได้เลยนะ ถ้าอยากเห็นพี่พายสุ่มชุดอันไหนอีก อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ไว้ด้วยนะ